บทที่ 3 เปิดเผยต่อไป คุณคือการรับรู้ คุณไม่ใช่บุคคลที่รับรู้บางอย่าง คุณคือการรับรู้ไร้ขีดจำกัดด้วยตัวของคุณเอง อย่างที่ฟรานซิส ลูซิลบอก กล้องโทรทัศน์ย่อมเป็นเพียงเครื่องมือธรรมดาหากไม่มีนักดาราศาสตร์ส่องมอง ร่างกายและจิตใจของคุณก็เป็นเพียงเครื่องมือเช่นกัน ถ้าอย่างนั้นแล้วล่ะ แล้วอะไรล่ะที่มองผ่านดวงตาของคุณอยู่ นั่นก็คือตัวคุณ คือการรับรู้ อะไรคือสิ่งที่ได้ยินเสียง ตัวคุณ การรับรู้ ร่างกายมีชีวิตอยู่ได้ก็เพราะการรับรู้ การรับรู้แท้จริงแล้ว คือแรงผลักดันชีวิตที่ขับเคลื่อนร่างกายของคุณ ความผิดพลาดอันใหญ่หลวง ก็คือการที่เราเชื่อว่ามนุษย์กำลังสัมผัสการรับรู้ คิดอย่างนี้ไม่ถูก มีเพียงการรับรู้เท่านั้นที่รับรู้ ดังนั้นจึงมีเพียงการรับรู้ที่สัมผัสการรับรู้ได้ ถ้าผมถามคุณว่าคุณรับรู้อยู่หรือเปล่า คุณจะต้องหยุดเพื่อสำรวจการรับรู้ของตัวเอง และก็จะตอบว่ารู้สิ ซึ่งรู้สินี่แหละที่เป็นการยืนยันการรับรู้ของการรับรู้นั่นเอง สิ่งที่สัมผัสกับการรับรู้อยู่นั้นไม่ใช่ร่างกายหรือสมอง ร่างกายหรือสมองถูกสัมผัส แต่ไม่ได้เป็นฝ่ายสัมผัส รูเพิร์ต สเปรา จากการบรรยายหัวข้อ The Light of Consciousness การรับรู้มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้น มีชื่อเดียวกับฉันนั่นเอง มีเพียงการรับรู้ที่รับรู้ มนุษย์ไม่รับรู้ สุนัขและแมวไม่รับรู้ สัตว์ไม่รับรู้ มีเพียงการรับรู้เท่านั้นที่รับรู้ การรับรู้มีเพียงหนึ่งเดียว เช่นเดียวกับที่มีพื้นที่เพียงหนึ่งเดียวในจักรวาล การรับรู้ผันแปรในจิตใจของแต่ละคน ผลที่ตามมาคือจิตใจเราแต่ละคนคล้ายจะมีชุดการรับรู้ของตัวเอง เหมือนกับที่อาคารแต่ละหลังก็มีพื้นที่ของตัวเองอยู่ในภายใน แต่การรับรู้ซึ่งมีจิตใจของแต่ละคนคอยรับรู้ประสบการณ์ของตัวเองอยู่นั้น คือการรับรู้เพียงหนึ่งเดียว คือการรับรู้ไร้ขีดจำกัด เช่นเดียวกับพื้นที่ในอาคารที่ต่างก็เป็นพื้นที่เหมือนๆกัน รูเพิร์ต สเปรา จากการบรรยายหัวข้อ Awareness is the only aware entity in existence การรับรู้ไร้ขีดจำกัด การรับรู้ที่มีเพียงหนึ่งเดียว นี้คือตัวคุณและคนอื่นๆทุกคน การรับรู้มีเพียงหนึ่งเดียว และมันคือการรับรู้เดียวกับที่ทำงานอยู่ในตัวเราทุกคน เป็นหนึ่งเดียวกับตัวเรา มีชื่อเดียวกับฉันนั่นเอง มีฉันเพียงหนึ่งเดียว และคุณก็คือฉันคนนั้น ทุกคนคือฉันคนนั้นนั่นเอง เดวิด บิงแฮม การรับรู้หนึ่งเดียวนี้ทำงานอยู่ในตัวตนสิ่งมีชีวิตทุกรูปแบบ รูปกายภายนอกของสรรพสัตว์ทั้งหลายเพียงแต่เป็นพาหนะที่ต่างกันของการรับรู้หนึ่งเดียว อันเลิศล้ำและไร้ขีดจำกัดนี้ นี่คือความหมายที่แท้จริงของคำสอนที่ว่าเราคือหนึ่งเดียว สติและการรับรู้คือคำสองคำที่ต่างกัน ซึ่งใช้อธิบายสิ่งเดียวกัน ทั้งสองคำอธิบายถึงตัวคุณ สติสามัญสำนึกที่เข้าใจถ้อยคำและเข้าถึงความหมายของมันในตอนนี้ ก็เหมือนกับจิตวิญญาณแห่งเทพที่ดำรงให้ทุกชีวิตคงอยู่ ในห้วงจักรวาลมิได้มีสิ่งใดที่อยู่โดดเดี่ยวเป็นเอกเทศเลย ฟรานซิส ลูชิล จากหนังสือ Truth Love Beauty เราคือหนึ่งเดียว ทุกอย่างคือหนึ่งเดียวกันกับเราทั้งสิ้น เราทั้งผองล้วนเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน มูจิ จากหนังสือ White Fire พิมพ์ครั้งที่สอง ดูเหมือนจะมีเซลล์แยกย่อยนับล้านล้านเซลล์ที่มีชีวิต ทำงาน และดำเนินกิจกรรมต่างๆในร่างกายของเรา แต่ละเซลล์ย่อยต่างก็ไม่รู้จักกัน แต่พวกมันก็เป็นส่วนหนึ่งของมนุษย์คนนั้น มีสิ่งมีชีวิตเป็นพันล้านชนิดบนโลก ซึ่งต่างทำกิจกรรมส่วนตัว และส่วนมากก็ไม่ได้รู้จักกัน สิ่งมีชีวิตเหล่านั้นคือสิ่งมีชีวิตไร้ขีดจำกัด อันหนึ่งอันเดียวกัน เราถูกสอนให้เชื่อว่าสติเป็นเรื่องเฉพาะคนและมีขีดจำกัด ถูกสอนว่าแต่ละคนมีสติส่วนบุคคลที่แบ่งแยกเป็นเอกเทศ ดังนั้นสติจึงมีอยู่มากมาย เราไม่เคยมาลองพิจารณาว่า แล้วทำไมการจำแนกวัตถุสองอย่างออกจากกันถึงได้ง่ายดาย ก็เพราะว่าเราสามารถมองเห็นขอบเขตและขีดจำกัดของมันได้ ในขณะที่เราไม่สามารถมองเห็นขอบเขตหรือขีดจำกัดของสติได้เลย ฟรานซิส ลูชิล จากหนังสือ Truth of Beauty การรับรู้หรือสตินั้นมีเพียงหนึ่งเดียว ทำไมเราถึงไม่รับรู้ความคิดหรือความรู้สึกในร่างกายของคนอื่น หรือรับรู้ว่าสัตว์ในแอฟริกากำลังมองเห็นหรือได้ยินอะไรอยู่ นั่นก็เพราะการรับรู้หรือสตินั้นถูกกรองผ่านความคิดของคุณ ปรับให้เหมาะสมกับบริบทของร่างกายคุณ นอกจากนั้นความคิดที่ว่าคุณเป็นตัวตนเอกเทศยังกีดขวางไม่ให้คุณได้สัมผัสกับความกว้างใหญ่ไพศาลของการรับรู้อย่างเต็มรูปแบบ แต่เมื่อคุณรู้สึกรักหรือห่วงใยคนอื่น ก็ถือว่าคุณได้หันเหเข้าหาการรับรู้หนึ่งเดียวได้มากกว่าที่คุณอาจจะรู้ตัวแล้ว เราทุกคนต่างเคยได้สัมผัสการรับรู้ ซึ่งก็คือตัวตนของเรามาบ้างแล้ว ไม่มากก็น้อยในชีวิตนี้ แต่ส่วนใหญ่เรามักจะมองผิดไปว่ามันเป็นสิ่งที่เราคิดจินตนาการหรือว่าเป็นภาพลวงในใจ ไม่ว่าจะจำมันได้หรือไม่หรือเปล่า เราต่างก็เคยสัมผัสกับการรับรู้มาแล้ว แต่ว่าอธิบายไม่ได้ และบ่อยครั้งก็เกิดตอนเราเป็นเด็ก อาจเป็นตอนที่เรารู้สึกว่าตัวเองขยายใหญ่โต รู้สึกเหมือนโลกมาอยู่ในตัวเรา หรือเราอาจจะได้เห็นหรือได้ยินบางอย่างที่ไม่มีใครคนอื่นเห็นหรือได้ยิน เด็กๆถูกจูนเข้าหาการรับรู้ได้มากกว่า เพราะจิตใจของพวกเขายังไม่มีแนวคิดหรือความเชื่อทางจิตมากลบทับการรับรู้ ก่อนอายุ2 ขวบครึ่ง เด็กๆคือการรับรู้ที่บริสุทธิ์และเรียบง่าย พวกเขายังไม่เคยพบประสบการณ์การแบ่งแยก ซึ่งก็คือเหตุผลที่ว่าทำไมเด็กๆถึงมองตัวเองด้วยสายตาของบุคคลที่3 เช่น เด็กน้อยซาร่าวัย2 ขวบมองเห็นตัวเองในภาพถ่าย เธอก็จะชี้และบอกว่านั่นซาร่า เธอจะไม่บอกว่านั่นหนูเอง เพราะเธอยังไม่เคยสัมผัสตัวเองในฐานะตัวฉันที่เป็นบุคคลเอกเทศจากประสบการณ์เลย ขออภัยนะคะ จากประสบการณ์เธอ ตัวเธอมีหนึ่งเดียวและเธอก็คือคนคนนั้น เช่นเดียว กับทุกคน ภายนอกนั้นไม่มีสิ่งใดนอกจากสติ สติมีเพียงหนึ่งเดียวและเราก็คือสติที่ว่า เลสเตอร์ อีแวนสัน จากหนังสือ Happiness is Free เล่ม 1-5 การรับรู้และสติอยู่ทั่วร่างกายและทุกที่นอกร่างกายเรา การรับรู้ไม่อาจถูกบรรจุอยู่ในร่างกายได้ เพราะการรับรู้ไม่มีรูปทรง เหมือนกับการพยายามจับพื้นที่ใส่ขวด ในเมื่อพื้นที่มีอยู่ทั้งในขวดและทุกที่นอกขวดอยู่แล้ว อันที่จริงขวดนั่นแหละที่อยู่ในพื้นที่ เหมือนกับที่ร่างกายอยู่ในการรับรู้ สรรพสิ่งล้วนอยู่ในการรับรู้ ซึ่งนั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมประสบการณ์ชีวิตของผู้ตื่นรู้จึงเป็นทุกอย่าง ก็เพราะพวกเขาเป็นทุกอย่างเช่นเดียวกับการรับรู้ที่เป็นตัวคุณเหมือนกัน เบื้องหลังดวงตาของเราคือสติ ดุจเดียวกัน สติอันเป็นหนึ่งเดียวกับที่อยู่เบื้องหลังพระเยซู พระพุทธเจ้า พระกฤษณะ และเบื้องหลังดวงตาเราทุกคน ครูของฉัน ลองคิดดูนะคะ สติของคุณคือสติเดียวกับที่บุคคลผู้ยิ่งใหญ่ทั้งหลายมี ลองคิดดูว่าสตินี้อยู่ใกล้กับคุณมากแค่ไหน มันไม่ได้อยู่ห่างไกลอะไรเลย คุณเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับสติที่ว่านี้ ปริศนามนต์วิเศษของเรื่องนี้ก็คือ สติธรรมดาสามัญที่เราไม่เห็นค่า ถึงขนาดปฏิเสธว่ามันไม่มีอยู่จริงนี้ กลับเป็นสติแห่งจักรวาล เป็นศูนย์กลางอย่างแท้จริง ฟรานซิส ลูชิล จากหนังสือ Truth Love Beauty ทำอย่างไรจึงจะรับรู้อยู่ตลอดเวลา ไม่มีกระบวนการใดที่จะกลายเป็นการรับรู้ซึ่งเราเป็นอยู่แล้ว มันไม่ใช่สิ่งที่จะต้องไขว่คว้าให้ได้มา ไม่ใช่สิ่งที่บางคนมีแต่คุณไม่มี คุณคือสิ่งนี้อยู่แล้ว ในตอนนี้ คุณอาจจะมองข้ามมันไป อาจเชื่อมาตลอดชีวิตว่าคุณเป็นแค่บุคคลหนึ่ง แต่สิ่งนั้นไม่ได้เปลี่ยนความจริงที่ว่าตัวตนที่แท้จริงของคุณคืออะไร คุณอาจสูญเสียอย่างอื่นได้ทั้งหมด แต่ไม่มีทางสูญเสียการรับรู้ซึ่งเป็นตัวคุณเอง มูจิจากหนังสือ Vaster Than Sky Greater Than Space เมื่อมนุษย์มีชีวิตโดยรู้ว่าตัวเองคือการรับรู้ไร้ขีดจำกัด ประสบการณ์ของการมีชีวิตในโลกวัตถุจะกลายเป็นความสุขสำราญ เพราะจิตใจของพวกเราถอยฉากไปอยู่ด้านหลัง ส่วนการรับรู้ก้าวออกมาอยู่ด้านหน้า พวกเขาเลิกเป็นเป้าของจิตใจอันทุกข์ตรม พวกเขามีจิตใจโปร่งใส มีความสุขตลอดเวลา และหัวเราะมากมาย พวกเขาอยู่ด้วยความสุขสดชื่นอย่างแท้จริง และใช้ชีวิตด้วยอารมณ์ความรู้สึกนั้นทุกเมื่อเชื่อวัน ปัญหาคล้ายไม่มีอยู่ ทุกสิ่งที่ใฝ่ฝันบังเกิดขึ้น และเพราะพวกเขาใช้ชีวิตอย่างมีสติรู้ว่าตัวเองคือการรับรู้ พวกเขาจึงรับรู้เต็มที่ว่าตัวเองเป็นอมตะ พวกเขารู้ว่าตัวเองคือทุกอย่าง และรู้ด้วยว่าตัวเองจะไม่ถูกสิ่งใดมากระทบ ชีวิตบนโลกรื่นรมย์เป็นที่สุดแล้ว สิ่งละอันพันละน้อยที่คุณทำหรือมองเห็น สิ่งธรรมดาทั้งหลายล้วนเจือปนด้วยความรู้สึกสมบูรณ์พูนสุขเช่นนี้ เราอาจจะเผลอหลุดร้องไห้ออกมา ให้สิ่งที่สุดแสนจะธรรมดา เส้นสายบนกำแพงเชื่อมต่อกับแนวระนาบ บนของพื้นเป็นระนาบอย่างเดียวกัน ขนอ่อนนุ่มบนพรม เสียงรถราที่แล่นผ่านไป กลิ่นผิวหนังบนแขน กระทั่งทั้งหมดนี้ คือปาฏิหาริย์ แจน เฟอร์ซิเยอร์ จากหนังสือ Opening the Door